เงี้ยวเกี้ยวขอแล้วก็ฟ้าร้องนะคะเพราะเราไม่ได้เชิญให้เขาเข้ามาค่ะคุณย่านิชานิชาอย่าออกน้ำย่าออกน้ำฟ้าร้องนะคะฝากจองตัวเกิดอาการงงแล้วเด้อ เปิดมาเจอพอดีค่ะ อีกเฟซขอลงคลิปแป๊บๆกับพี่นิชาได้ได้ได้เลยเพราะว่ามันเป็นช่วงที่อ่าเราโอ้ยเนาะค่ะดูแลครอบครัวใช่ใช่ค่ะนิชาพัตลุยเออเนาะค่ะเริ่มไม่มั่นใจแล้วเริ่มงงเริ่มงงตัวเองเคยกินครับไก่ผำเนาะไก่ผำนี่เกิดนี่นะคะเพราะว่าไก่ผำนี่เนาะถ้าสมมติว่าเป็นคนอีสานก็จะรู้แต่ไม่รู้ว่าอ่าภาคกลางหรือภาคอื่นจะรู้กันย่าทักทายน้องแอมแล้วนะคะแค่เธอคนเดียวคุณย่าทักทายน้องแอมแล้วนะคะน้องปุ๊กก็สวัสดีค่ะคุณย่าน่ารักไม่ใช่น่ารักนะคะทั้งกิจเตรียมไม่รอแล้วนะคะทุกคนเตรียมหมดแล้วนะคะตอนนี้นะคะก็วันนี้คงไม่ได้ดูหนังกลางแปลงแล้วมั้งพี่กิจคงต้องเข้าไปดูในเจนะคะ น้องปุ๊กขอไปล้างผักล้างอะไรก่อนนะคะเพราะว่าก็มีลาบวันนี้เนาะค่ะเนาะ น้องน้อง น้องปุ๊กก็บอกว่าฝนตกนะคะน่าจะเป็นเทศกาลฝนตกแล้วนะคะก็คิดว่าเราน่าจะ อ่าต้องได้ลุยๆฝนอีกนะคะจบแล้วนิชาถึงจะอ่า อ่าออกไปเอาโทรศัพท์นะคะเพราะว่า ลืมโทรศัพท์น่าจะอยู่ที่บ้านพี่สาว <laughs> พี่หงนะคะขอบพระคุณมากๆแล้วก็พี่ชายนะคะพี่กิตแล้วก็น้องๆนะคะน้องปุ๊กน้องแอมน้องนิวน้องต้อมนะคะน้องตอนเช้าๆน่ะนิชาจะเดินออกกำลังกายแล้วก็วันละสี่ห้าหกรอบแต่เมื่อเช้านี่ได้แค่สี่ห้ารอบนะคะได้ห้ารอบ เพราะว่าแก้วค่ะชนแก้วชนแก้วสวัสดีค่ะน้องเจนะคะพี่ทิพย์บอกนะคะเอาแก้วมาชนกันฉลอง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 เป็นเปนเลยเนี่ยเห็นไหมคะก็หุ่นใหญ่นะคะหุ่นใหญ่ก็เลยจะต้องดูแลตัวเองนิดนึงสวัสดีทุกๆคนนะคะนะคะเพื่อนอ้อนะคะอ้อนะคะอ้อมาจากประจวบนะคะก็เป็น creator เหมือนกับพวกคุณนะคะพี่หงก็ตอนนี้ก็คือว่าเป็นพี่ใหญ่คนหนึ่งนะคะหลังจากที่คุณย่าคุณย่าใหญ่สุดเนาะแล้วก็พี่หงพี่ทิพย์นะคะทุกๆคนมาส่งกันเลยนะคะตอนนั้นนิชาโทรศัพท์เครื่องนั้นเหรอที่นิชาใช้ก็หายไปด้วยเลย <laughs> คุณย่าคะตอนที่คุยกับคุณย่าคุณย่าหายไปเลยนิชาก็น้องต้อมก็สวัสดีครับผมนะคะสวัสดีน้องจี๊ดนะคะน้องต้อมสวัสดีน้องจี๊ดนะคะกำลัง กำลังทานก๋วยเตี๋ยวอู้อยากกินเลยก๋วยเตี๋ยวน่าทานมากพี่นิชาก็ชาร์จแบตไว้แล้วนะคะสวัสดีจ้าแม่น้องไอซ์นะคะน้องแอมบอกว่าสวัสดีค่ะแม่น้องไอซ์นะคะขอบพระคุณน้องต้อมนะคะสำหรับการส่งออกไปสิงสถิตอยู่บ้านพี่สาวนะคะฝนตกก็ยังออกมาไม่ได้ตอนนั้นก็เลยชาร์จแบตเอาไว้ทีนี้ก็ลืมโทรศัพท์ดีแต่เครื่องนี้ติดมาด้วยนะคะแบตก็ไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่าก็ชาร์จแล้วนะคะนี้บ้านนิชาก็ฝนตกอีกแล้วนะคะตกอีกแล้ว <laughs> ตกตลอดนะคะช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะตกบ่อยๆเลยนะคะนิชาก็สวัสดีทักทายนะคะน้องนิวมาทักทายเนาะค่ะเนาะวันนี้นะคะก็เหลืออีกอย่างหนึ่งนะคะหลังจากที่พวกเราถ้าประสบผลสำเร็จกันแล้วสิ่งที่พวกเราจะต้องทำก็คือเราจะต้องไปส่งออกของพี่ที่ใช้ในการไลฟ์เป็นประจำนั่น พี่ชาร์จแบตไว้แล้วพี่ก็ลืมนะคะพี่ไปชาร์จแบตที่บ้านพี่สาวแล้วทีนี้ก็รีบเรามองเห็นเส้นทางแล้วค่ะพี่กิตแล้วก็น้องๆทุกคนแล้วก็พี่ๆนะคะทุกคนต่างก็มี มุ่งมีเข็มมุ่งมีเป้าชาร์จแบตไว้แล้วนะคะสวัสดีจ้าแม่น้องไอซ์นะคะน้องแอมบอกว่าสวัสดีค่ะแม่น้องไอซ์นะคะขอบพระคุณน้องต้อมนะคะสำหรับการส่งออกเลยนะคะขอบพระคุณจ้ะขอบพระคุณนะคะเพื่อนอ้อนะคะขอบพระคุณอ้อเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างๆนิชาก็จะไปเยี่ยมที่หัวหินนะคะเดี๋ยวเราค่อยเจอกันเนาะเราต้องแต่งงานก็คือน้องเจกับน้องนิวก็เหมือน มันแต่งงานไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็เหลือแต่ว่าเราจะดำเนินชีวิตหลังแต่งงานอย่างไรให้ประสบผลสำเร็จประมาณนั้นเนาะนะคะนี่นี่ก็คุณย่าบอกว่าแน่เอาน้องต้อมบอกว่าแน่ใจค่ะย่าแน่ใจค่ะย่านิชานิชาย่าออกนะฟ้าร้องดังๆได้ได้นะคะใครมีภารกิจอะไรนะคะเราก็ไปทำเรารู้กันอยู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเรารู้กันว่าบางทีทุกคนก็มีภาระหน้าที่เป็นปีนทั้งแก้วทั้งขวดเป็นปีนเลยนะคะตอนนี้นะคะพุ่งพุ่งพุ่งเขย่าเขย่าพุ่งพุ่งเนาะแก้ว นี่มาเลยแก้วนี่มาเลยนะคะแก้วนี่มาเลยใช่ บอสบอสสั่งหรือเปล่าดิมันไม่ใช่น้องต้อมมันไม่ใช่นะคะอ้าวโชนอันนี้พี่นิชากินนะคะตัวนี้ให้พี่นิชากันนะคะเพื่อให้ไปถึงแสงดาวไปคว้าฝันไปคว้าดาวด้วยกันเนาะค่ะเนาะเราไม่เหนื่อยเราไม่ท้อเราไม่ถอดใจแต่เราจะถอดเกิบเพื่อวิ่งพุ่งเนาะค่ะก๋วยเตี๋ยวมาจากเมืองนอกเลยนะคะทุกคนเรากินเลยนะคะวันนี้ฉลองฉลองให้กับน้องนิวนะคะวิศนุของเรานะคะผ่านเข้าไปสู่ การมาทักทายพี่นิชานะคะขอบพระคุณนะคะแล้วก็น้องไมมิ้นนะคะทักทายรอบค่ำน้องนานะคะทุกๆคนนะคะสวัสดีครับไม่ใช่ <laughs> Congratulation เออ birthday birthday ก็ได้นะคะ วันเกิด อ่ะวันเกิดเราไปแตะขอบฟ้าแล้ววันเกิดที่เราหยุดเลยค่ะค่ะค่ะคุณย่าเข้าใจค่ะคุณย่าเข้าใจค่ะเคยกินอ๋อค่ะค่ะเคยกินเนาะค่ะเนาะอันนั้นเราจะไม่พูดถึงเพราะมันก้ำกึ่งนะคะน้องชิดเราจะไม่พูดถึงเพราะมันก้ำเนาะก็ต้องไปนะคะขอบพระคุณมากๆน้องต้อมนะคะขอบพระคุณมากๆใกล้แล้วแหละใกล้แล้วแหละเดี๋ยวก็ได้ลงแล้วนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวโป๊ะ <laughs> นะคะน้องจี๊ดแม่บ้านออนไลน์นะคะก็เป็นแม่บ้านที่อยู่ต่างประเทศนะคะเป็น น้องสาวเปิดเป๊รออยู่นะคะแต่ว่าน้องต้อมเอาเอาเอานมให้คุณย่าสองแล้วน้องต้อมก็เอาสองนะคะสวัสดีค่ะพี่กิตสวัสดีนะคะอยู่หน้ามาค่ะเหมือนกันนะคะเหมือนนิชานะคะ น้องต้อมมารายงานตัวแล้วค่ะคุณย่าคุณย่ามาค่ะคุณย่าก็ลูกสาวลูกสาวนะคะทุกคนก็ท่า <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีน้องปุ๊กสวัสดีน้องแอมนะคะพี่กำลังงงๆเพราะว่าพี่ตั้งค่าเครื่องใหม่เพราะว่าเครื่องเดินได้นะคะเพราะว่าเราก็มาอ่า ทักทายกันรอบค่ำๆเนาะค่ะเนาะรอบวันฝนตกอีกวันหนึ่งค่ะนะคะตกอีกวันหนึ่งนะคะช่วงนี้น่าจะเป็นเทศกาลฝนแล้วล่ะค่ะเพราะว่าฝนตกนะคะมากนะคะสวัสดีครับพี่กิตนะคะน้องต้อมก็สวัสดีพี่กิตทักทายพี่กิตเนาะว่าตอนนี้วันนี้นิชาก็ อยู่บ้านอยู่ ก็น่าที่จะไม่ได้อะไรก็มันเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเราก็เราก็ต้องเลิกเพื่อกันและกัน เนาะมันก็ดีจริงๆนะมันก็เป็นเรื่องของสุขภาพ แต่พี่นิชาเนี่ยนอกก็ต้องไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆ น้องต้อมนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ใกล้แล้วแหละใกล้แล้วแหละ เดี๋ยวก็ได้ลงแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ แตะขอบฟ้าแล้วก็เหลืออีกแค่เราจะคว้าดาวนะคะ หลังจากที่เราแตะขอบฟ้าแล้ว เราก็จะคว้าดาวนะคะ ดาวตัวนี้ก็คือดาวที่เราจะคว้าจากสวัสดีค่ะ พี่กิตนะคะ น้องปุ๊กทักทายนะคะ น้องปุ๊กก็คงจะเตรียมอาหารไว้สำหรับตอนเย็นนะทำงานตั้งแต่ตีสี่เลิกงานหนึ่งท่านแบตเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ขับรถมานะคะ เพราะว่าจะรีบมาไลฟ์โทรศัพท์ไม่มีค่ะ หายังไม่เจอ <laughs> ก็เลยต้องไลฟ์อันนี้เรื่องไข่ผำเนาะตอนนั้นเนาะจะพูดให้ฟังนะคะ แค่เธอคนเดียว <laughs> สวัสดีค่ะ แค่เธอคนเดียวนะคะ น้องจี๊ดก็นะคะก็ได้ลาบไปล้างผักอยู่พ่อนิวพ่อนิวอยู่ไหนพ่อนิวกำลังเปิดเป็นนะคะพ่อนิวกำลังเปิดเป็นนะคะ <laughs> เราก็หุ่นใหญ่นะคะ หุ่นใหญ่ก็เลยจะต้องดูแลตัวเองนิดหนึ่งสวัสดีทุกๆคนนะคะนะคะ เพื่อนอ้อนะคะ อ้อนะคะ อ้อมาจากประจวบนะคะ ก็เป็น creator เหมือนกับพวกชาแล้วกันเนาะน้องต้อมให้พี่นิชากินแล้วกันเนาะขนมนี่นมสดให้พี่นิชากินแล้วกันนะคะ เพราะว่าทุกๆคนชนแก้วนะคะแล้วก็ไม่มีก็เลยติดขัดนิดหน่อย ก็เลยตั้งค่าใหม่นะคะ แล้วก็เลยต้องมาไลฟ์ที่เครื่องนี้นะคะนะคะ ก็อ่าสวัสดีทักทายตอนค่ำๆนะคะ ช่วงพี่นิชาก็คือพี่นิชาหยุดหยุดช่วงหยุดช่วงหนึ่งนะคะ มันเป็นช่วงที่ลูกเขากำลังเป็นวัยรุ่น แล้วบวกกับพ่อชาร์จแบตไว้แล้วนะคะ สวัสดีจ้าแม่น้องไอซ์นะคะ น้องแอมบอกว่าสวัสดีค่ะแม่น้องไอซ์นะคะ ขอบพระคุณน้องต้อมนะคะสำหรับการส่งออกและชาเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณมากๆนะคะ น้องจี๊ดนะคะ ขอบพระคุณจริงๆฝากคิดถึงน้องมีนาด้วยนะ หลานสาวที่น่ารักนะคะฝากคิดถึงน้องมีนาด้วยนะคะ น้องจี๊ดท่านทุกๆคนก็เตรียมพร้อมที่จะไปแล้วนะคะ ไปขึ้นเวทีนะคะ ไปชมคอนเสิร์ตกันแล้วนะคะ ไปชมหนังชมละครของพี่กิตแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปหาลำไยเยอะแยะเลยนะคะอ้าวฉลองกันค่ะฉลองกันฉลองให้กับวิสรุตเนาะน้องนิวเนาะค่ะเนาะมามาชนแก้วน้องเจบอกชนแก้วชนแก้วดีน้องจี๊ดก็สวัสดีรอบห้องค่ะ น้องจี๊ดนะคะอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม <laughs> อาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อยมิดชิดหนึ่งหรือสองนาทีได้ประมาณนั้นนะคะ ก็ลุยเลลุยลุยเลลุยเนาะค่ะเนาะเราจะไปแตะขอบฟ้า เราจะไปแตะด้วยกันได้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 เอาให้เรียบร้อยเลยนะ เดี๋ยวมันจะมาโป๊กับเพื่อน เราต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยเราเป็นผู้หญิง ฟังไปขำไปค่ะ <laughs> ฟังไปก็ขำไปเนาะไปแล้วนะคะ จุกกันไปแล้วพี่กิตเรากินกันไปจุกๆแล้วพี่กิตตามมาตามมา Happy birthday เนาะ congratulation พี่กิต Birthday ไปเตะขอบฟ้าด้วยกันนะคะเรายังวิชาก็เหลืออีกไกลพอสมควรนะคะตอนนี้นะคะเหลือไกลพอสมควรก็หวังว่าเราจะเดินบนเส้นทางสายนี้นะคะกล้าที่ดีนะคะสู้สุดใจนะคะเราไปด้วยกันนะคะน้องเจก็สวัสดีพี่หงค่ะน้องเจสวัสดีพี่หงนะคะคุณย่าไม่ดื่ม คุณย่าไม่ดื่มแอลหมดเลยนะคะเต็มโต๊ะเต็มแก้วเต็มบ้านเลยนะคะตอนนี้ฉลองกันตึมๆเลยนะคะฉลองให้กับน้องนิวนะคะน้องนิวนะคะไปแตะขอบฟ้าได้นะคะเพราะว่าเราก็มาอ่า ทักทายกันรอบค่ำๆเนาะค่ะเนาะรอบวันฝนตกอีกวันหนึ่งค่ะนะคะตกอีกวันหนึ่งนะคะช่วงนี้น่าจะเป็นเทศกาลฝนแล้วล่ะค่ะเพราะว่าฝนตกนะคะพวกคุณกำลังใจนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาจนครบหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ในอดีตที่ผ่านมานะคะ เราก็ต่อสู้กันมาเนาะค่ะเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจตุลากันยาที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างเอาค่อนข้างสุขภาพค่อนข้างที่จะแย่นะคะแล้วก็น้องอ่ะน้องเจก็สวัสดีนะคะน้องเจค่ะเร็วๆนี้นะคะคิดว่า ปลาทอด น้ำลำไย <laughs> โอ้ยน้ำลำไยเดี๋ยวเป็นตะแซบเด้อค่ะบอกไว้ก่อนเลยเป็นตะแซบแพงนะคะโทรศัพท์ก็หายไปเลยนะคะเท่าตอนนี้ยังหาไม่เจอ <laughs> ขอบพระคุณคุณย่าค่ะสวัสดีรอบห้องค่ะคุณย่าสวัสดีนะคะค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีน้องปุ๊กสวัสดีน้องแอมนะคะพี่กำลังงงๆเพราะว่าพี่ตั้งค่าเครื่องใหม่เพราะว่าเครื่องเดิม